นานาเคลื่อนไหวถึงโต้งปราง ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ปรางกัญญ์ณรัณได้ออกมาคอนเฟิร์มปิดฉากรักกับหนุ่มโต้งทูพีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งเผยว่า ตอนนี้นะคะ ปรางกับโต้งเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ จริงๆเป็นการพูดคุยตัดสินใจเมื่อประมาณ 2 เดือนได้แล้ว พอมันเป็นเรื่องของการแต่งงาน มันมี detail ค่อนข้างเยอะ มีรายละเอียดให้เราต้องหันหน้ามาคุย และทบทวนในจุดประสงค์หลายๆ อย่างอย่างมาก หนูเพิ่งรู้ว่าการเป็นแฟนกันมาสู่การใช้ชีวิตคู่ มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องมานั่งคุยกันใหม่จริง ๆ ฟางเส้นสุดท้ายในข่าวไม่มีหรอกค่ะ เราใช้ชีวิตมานาน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นแฟนที่ดีต่อกัน หนูไม่สามารถอธิบายได้ขนาดนั้น มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน หนูหวังว่าทุกคนจะเข้าใจหนู มันเป็นเรื่องยากสำหรับหนูกับโต้งมาก ๆ มันมีหลายเหตุผลมาก ๆ เลย อยากให้เชื่อใจหนูสองคนว่า หนูสองคนใช้เวลาคิดทบทวนมาอย่างหนักมาก ๆ ก่อนที่เราจะตัดสินใจกัน ไม่ได้ผ่านจุดนั้นมาง่าย ๆ 10 ปีที่ผ่านมามีการปรับจูนมาตลอดค่ะ แต่วันนี้หนูไม่สามารถลงรายละเอียดได้ค่ะ ส่วนหนึ่งหนูอยากจะให้เกียรติความรัก 10 ปีของหนูมากๆ มันเป็นโมเมนต์ที่สวยงาม ทุกครั้งเราพยายามถึงที่สุดแล้วค่ะ ที่จริงเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝ่าย ไม่มีใครเริ่มก่อน เราคุยกันใช้เหตุผลมาตลอด ไม่มีง้องอนเหมือนในข่าว เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเหมือนกัน เป็นการตัดสินใจร่วมกัน ล่าสุด นานาไรบีนาได้ออกมาโพสต์ IG Story เป็นภาพกอดให้กำลังใจทั้งคู่ พร้อมเผยว่าถึงแม้ว่าภาพของน้องๆทั้งสองคนที่พี่สาวคนนี้แอบรอคอย แอบคาดหวัง และอยากจะเห็นมันอาจจะไม่มีแล้ว แต่ก็อยากขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พี่ได้มาเป็นพี่สาวของทั้งคู่ และได้มารับรู้ถึงความรัก 10 ปีที่มีค่า และน่าจดจำของน้องทั้งสอง พี่ยังอยู่ตรงนี้สำหรับทั้งสองคนเสมอ และตลอดไป กอดน้องทั้งสองคนแน่นๆนะคะ